สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชา แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ปรัชญาการเมืองนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยที่ สี่ นะครับ เรื่องปรัชญาการเมืองกรีกโบราณ แล้วก็ปรัชญาการเมืองยุคคลาสสิกนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยเรากล่าวถึงแนวคิดของเพลโตนะครับ โดยกล่าวถึง The Laws เล่มที่หนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเพลโตนะครับ จะกล่าวถึง The Laws เล่มที่ สอง สาม สี่ ตามลำดับนะครับ ก็สักครู่นะครับ นี้เราก็จะมาเข้าสู่ The Laws นะครับ เล่มที่สองนะครับนะ The Laws เล่มที่สองนะครับ ก็คือกล่าวถึงภารกิจหลักของผู้ปกครอง แล้วก็ผู้ตรากฎหมายเนี่ย ก็คือการให้การศึกษาที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแก่พลเมืองนะครับ โดยต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะครับ การให้การศึกษาแก่เด็กเนี่ยจะเริ่มต้นที่การทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือหนึ่งก็เป็นเรื่องการเสพศิลปะนะครับ เพื่อกล่อมเกลาอารมณ์ แล้วก็บุคลิกภาพนะครับ การสร้างคุณธรรมนะครับ ผ่านการควบคุมตนเอง เรียกว่า self control การรู้จักประมาณตนเอง เรียกว่า self moderation นะครับ ทำให้เกิดการสร้างวินัยมีความมีระเบียบนะครับ จากภายในร่างกายสู่ภายนอกนะครับ ในฐานะมนุษย์ทำให้เกิดการปกครองตนเองนะครับดนตรีแล้วก็การเต้นรำนะครับ เป็นรากฐานในการฝึกเด็กและเยาวชนนะครับ ให้มีชีวิตที่เข้าถึงความยุติธรรมนะครับ การจับจังหวะได้เนี่ยเป็นการจัดระเบียบร่างกายนะครับ เป็นการศึกษาแบบจิมเนเซียมนะครับ ซึ่งเป็นการฝึกฝนร่างกายทางกายภาพนะครับ ก็เป็นการสร้างเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกายครับ มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพเนี่ยที่จะพัฒนาความคิดในเรื่องระเบียบขึ้นมากับตนเองนะครับ เพื่อให้เกิดระเบียบในเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับ โดยผ่านโดยผ่านเรื่องจังหวะนะครับ แล้วก็ท่วงทำนองที่มีความเหมาะสมเรียกว่าริทึมแล้วก็เป็นการจัดระดับของเสียงนะครับทำให้เกิดการประสานระหว่างตัวโน้ตสูงตัวโน้ตต่ำก็คือทำให้เกิดการประสานนั่นเองเรียกว่า harmony ทำให้เกิดเสียงไพเราะนะครับทำให้เกิดการแสดงของนักร้อง แล้วก็นักแสดงคอรัสทำให้เกิดศิลปะในการเต้นรำแล้วก็นักแสดงคอรัสนะครับ การแสดงคอรัส เป็นการสร้างระเบียบให้เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณและร่างกายของชาวกรีกโบราณ ซึ่งเกิดขึ้นผ่านการออกกำลังกายก็คือ athlete นะครับนะเพื่อสร้างความแข็งแรงนั่นเองนะครับ เราจบ The Law เล่มที่สองนะครับ ต่อมาก็เป็น The Law เล่มที่สามนะครับ The Law เล่มที่สามเนี่ยมีประเด็นก็คือเป็นเรื่องของการสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ สังคมการเมืองตามแนวคิดของเพลโตเนี่ยเริ่มหลังจากที่มนุษยชาติเนี่ยรอดพ้นจากมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็คือน้ำท่วมโลกแล้วก็โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตจนทำให้มนุษย์เนี่ยเกือบสูญพันธุ์นะครับ ผลของมหันตภัยก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยถูกทำลายก็คือเป็นฆ่าชีวิตมนุษย์นะครับ มีการทำลายล้างอารยธรรม แล้วก็ความก้าวหน้าด้านศิลปวิทยาการทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ท่ามกลางสภาพที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วนะครับ เรียกว่าเนวิทิเนวิตี้เนวิเต้นะครับ มนุษย์ที่รอดชีวิตเนี่ยจะต้องคิดค้นใหม่นะครับในเรื่องของการเมืองก็คือรูปแบบระบอบการปกครองสถาบันและก็กฎหมายขึ้นมาใหม่นะครับ ลักษณะการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นะครับ ยุคเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเผด็จการครัวเรือนเราเรียกว่า autocracy บิดาเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในฐานะหัวหน้าครัวเรือนเรียกว่า patriarch นะครับ หลายครัวเรือนเนี่ยก็ต่อมาจะได้รวมตัวกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นเรียกว่า community นะครับ แต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีระเบียบธรรมเนียมปฏิบัติเรียกว่า customs นะครับซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็เป็นสิ่งที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษนะครับ พัฒนาการในขั้นตอนนี้ก็คือจะมีการเลือกตัวแทนชุมชนนะครับเพื่อทำหน้าที่พิจารณากฎระเบียบนะครับโดยอาจใช้ธรรมเนียมเดิมหรืออัตรากฎหมายใหม่ก็ได้ซึ่งกฎหมายใหม่ก็จะเข้ามาแทนที่ธรรมเนียมเดิมนะครับมีคณะบุคคลที่ถูกคัดเลือกมาให้ทำหน้าที่ซึ่งคณะบุคคลเนี่ยก็จะเป็นผู้ตรากฎหมายเรียกว่า lawgiver นะครับรูปแบบการปกครองเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลุ่มบุคคลที่ใช้อำนาจการปกครองเรียกว่าอภิชนาธิปไตยก็คือ aristocracy นะครับ ทีนี้ระบอบการปกครองเนี่ยที่เขียนไว้ใน The Laws เนี่ยก็คือ political regime เนี่ยก็คือจะมีสองแม่แบบก็คือสองตัวแบบที่สำคัญของระบอบการปกครองเรียกว่า two master constitution นะครับ ก็คือการเกิดขึ้นของระบอบการปกครองใดๆเนี่ยก็จะขาดลักษณะของการปกครองสองระบอบนี้ไม่ได้นะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบระบอบราชาธิปไตยเรียกว่า monarchy กับรูปแบบที่สองคือระบอบประชาธิปไตยเรียกว่า democracy นะครับนะซึ่ง ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนจะมีเสรีภาพมีความเท่าเทียมมีความมีมิตรภาพนะครับเกิดขึ้นสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยนะครับ หากต้องการตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดีเนี่ยนะครับนะก็ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะเป็นเป็นตัวแทนที่ดีนะครับนะของของของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับ การเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านของรัฐเนี่ยปรากฏเป็นรัฐที่ดีที่สุดเราเรียกว่า the best state นะครับก็จะมีอยู่สามรูปแบบนะรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบของกษัตริย์เนี่ยภายใต้กฎหมายเรียกว่า constitutional kingship นะครับเป็นผลิตผลมาจากความเป็นเผด็จการก็คือ dictatorship นะครับความหมายเชิงบวกก็คือเป็นความสามารถที่ไม่เป็นสองรองใครเรียกว่า first state ของผู้ตรากฎหมายแล้วก็เป็นเผด็จการที่มีคุณธรรม สองก็คือเป็นประชาธิปไตยสามคือคณาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยบวกคณาธิปไตยเนี่ยเป็นการถือครองอำนาจกระจายกับหลายกลุ่มนะครับทำให้ สถาปนาอำนาจ สถาปนาอำนาจและก็บัญญัติกฎหมายเนี่ยมาใช้ร่วมกันเนี่ยได้ยากนะครับ ต่อมาเรามากล่าวถึง The Laws เล่มที่สี่ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของเพลโตนะครับ The Laws เล่มที่สี่เนี่ยจะเป็นรายละเอียด รายละเอียด ของหน้าที่ผู้ตรากฎหมายนะครับหลังจากการดูแลเรื่องจิตวิญญาณพลเมืองตั้งแต่เด็กอันนี้เป็น The Laws เล่มที่สองนะครับการตรากฎหมายเนี่ยจะต้องทำด้วยความรอบคอบโดยจะต้องคำนึงถึงบุคลิกภาพความเป็นอยู่ด้านต่างๆของประชากร ภูมิศาสตร์ที่ตั้งเช่นภูมิศาสตร์ที่ตั้งติดอยู่กับชายทะเลก็จะแตกต่างกับพื้นที่ที่ตั้งในพื้นดินนะครับในแผ่นดิน ลักษณะโครงสร้างของประชากรก็คือความหลากหลายทางชาติพันธุ์ความเชื่อขนบธรรมเนียมต่างๆนะครับแล้วก็รูปแบบของคนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ในการตรากฎหมายเนี่ยจะต้องให้กฎหมายนั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย แล้วก็ต้องคำนึงถึงการให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎหมายในระยะยาวนะครับ ก็เป็นอันจบ The Law ทั้งสี่เล่ม แล้วก็เป็นการจบคลิป แนวคิดปรัชญาการเมืองของเพลโตนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ อ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ